ฮัลโหลสวัสดีครับผมพบกับผม RockHUNTER นะครับผมวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วเกม XSHOT โอ้โห ผมว่าผมแม่งจะลองเล่นเว้ยแบบไม่เติมแม่งไม่เติมไม่ได้เว้ยเกมนี้แม่งสุดจัดเลยว่ะ <laughs> โอเค ทีนี้วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องนะฮะเปิดกล่องกิจกรรมที่สะสมการ์ด XSHOT นะฮะ ทั้งหมด หกร้อยสามสิบกล่องอ่า ดูซิว่าจะเกลือหรือเปล่ามาดูกันเลยไป อ่ะใช่ผมลืมบอกอันเนี้ยคือมันจะมีแบบ cyber chip cyber chip หนึ่ง สองอะไรเนี้ย สิ่งที่ rare จริงๆสำหรับผมนะผมว่า อ่าไอตัวเนี้ยตัวบิงสเฟียอ่าไอเนี้ยอะไรวะแซฟแซฟเฟียเหี้ยอะไรของแม่งเนี่ย ที่ <coughs> มันเป็น ตั๋วแบบคล้ายๆตัว Exchange Score ฮะ เออ ผมว่าถ้าเราได้อะแม่ง rare กว่าคิดอีกนะเว้ยเพราะคิดน่ะ เพราะเราเก็บไอ้ cyber chip อะครบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดยังไงเราก็แลกถาวรได้อะเออผมว่า rare สุดคือไอ้บิงนี่เว้ย <laughs> มาเห็นไหมเราก็ได้ cyber chip เยอะอยู่แล้วนะฮะ ได้คิดมา คิดมา อ่ะผมแบบตัวโล่งๆเลยแบบตัวโล้นๆอ่ะ ไม่แคร์อยู่แล้วฮะผมอยากได้จริงๆคือ ไอตัว คูปอง เนี่ยเราก็ได้ไอตัวชิปมาแลกอยู่แล้วอะ คือแทบไม่จำเป็นอะ สำหรับผมนะสำหรับผม มีเปิดทีเดียวป่าวะ ไม่มีแฮะ ต้องเปิดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคลังผมจะเต็มแล้วฮะ เปิดหาคิดไม่ฮะเปิดหา <laughs> คูปองแรก คูปองสุ่มของ เอ้ยได้ถาวรมา ได้ถาวรมาหนึ่งกระบอกฮะ ผมคิดแม่งออกง่ายสุดละคิดถาวรแม่งออกง่ายกว่าเด้อ ที่ออกยากคือตั๋ว นี่สแป๊บผมต้องไป โละทิ้งอีกอะมันเต็ม โอ้ได้ถาวรมาอีกกระบอกแล้วฮะ ไม่ไม่ดีใจเท่าไหร่อ่ะ คิดมันแบบเหมือนแบบระดับแรงอะสมมติ B B ถึง S อะคิดแม่งแค่ระดับ A เว้ยระดับ S คือไอตัวเหรียญนั้น โอ้มีเปิดทีเดียวไหมนะกูเมื่อยมือเนี่ย นะคือแบบ ที่แบบฟาร์มก็ไม่ใช่อะไรนะว่า เล่นกับคนมันยิงเขาไม่ได้ไงกลับมาคนอื่นแม่งวิ่งอย่างกับเดอะแฟตเราแม่งกูว่าเราวิ่งไวแล้วนะแบบใส่ของวิ่งไวแต่แม่งวิ่งอย่างกับเต่าอะ <laughs> กูรังแกบอทนี่แหละ อ่า แอดมินควรทำเปิดหลายๆกล่องเลยแล้วนะ เอาตรงๆ ควรทำ แบบที่ไม่เลยฮะ มีดอกไม้ก็ไม่รู้จะส่งให้ใคร อีกที่สิบบอกจะได้นะไม่รู้ อืมของเต็มแล้วเดี๋ยว เรามาดูดีกว่าได้ได้อะไรบ้างนะฮะ ก็ พักยกก่อนพักยกก่อนเมื่อย <laughs> มีคิดหนึ่งวัน ก็เอ้ยกดผิดกดผิด ก็เปิดได้สามสิบวันเปิดได้หนึ่งวันบ้างนะฮะ เออ ที่จริงผมผมเปิดไปก่อนหน้านี้แหละประมาณ หนึ่งรอบแล้วก็ลองแลกดูอีกหนึ่งกระบอกอ่ะ ก็ส่วนมากก็สามสิบวันก็ออกเยอะนะไม่ขี้เหร่นะสามสิบวันนะ อันนี้ก็เหมือนระดับ A ลบอ่ะ <laughs> สามสิบวันแม่งคือ A ลบอ่ะ ถาวรอีกกระบอก เก็บไว้ให้เก็บไว้เป็นคอลเลกชัน สีมันสวยดิ นะสามสิบวันไม่น่าเกลียดนะเยอะนะ สองหกหนึ่งชั่วโมงปั๊บปั๊บโอเคลืมไปเลยว่ากดเลือกทั้งหมดได้ อืมแต่หนึ่งวันก็เยอะเหมือนกันนะแต่มันต้องสามสิบครั้งเลยนะเว้ยต่อรอบอะผมว่าแม่งคุณคงไม่เกลือแบบได้หนึ่งวันหรอกใช่ไหม ทำไรปะ แหลกแหลก เอ้า เมื่อกี้ผมจำได้ผมผมเปิดถาวรไปได้ได้ถาวรสองกระบอกเปล่าวะ อันนี้ก็เหมือนระดับ A ลบอ่ะ <laughs> จำจำไม่ได้ฮะ ไป ต่อ เฮ้ยได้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 เนี่ยเนี่ย อ่านี่เนี่ยผมบอกคิดแม่งไม่แลเท่าไหร่หรอกเพราะ อ่าอยู่นี่อยู่นี่ เนี่ย ร้อยหกสิบสามอัน คือ ร้อยหกเนี่ยคือสามารถได้คิดอีกหนึ่งกระบอกถาวรละ คุณ โคตรง่ายฮะ แต่เนี่ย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  เห็นไหม ชิตังเม เนี่ยเปิดได้ตัวเนี้ยเปิดได้ไอ อ่าอะไรนะ ไอ้บลิงไอตัวตั๋ว ticket อะ แรสุดแล้วคิดแม่งกาก <laughs> เพราะอันนั้นก็เอาไปแลกของถาวรได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็สำหรับผมนะมันสวยกว่าคิดนิดหนึ่งอะ ไทม์แลป อ่ะได้ถาวรมาอีกกระบอกหนึ่งละเมื่อกี้ เนี่ยเริ่มมีกลับมาต้มทานเปิด XSHOT Cyber Gift แล้วได้ ของถาวรเนี่ยเห็นไหมมันไม่บอกว่าเราได้ไอ้บลิงก์แสดงว่าไอ้คนที่โชว์แบบเนี้ย คือแม่ง ของแร ไอ้เหี้ยนั่นคือระดับ เอส เอส ละเพราะระดับ S มันก็ไม่ออกยากขนาดนี้ What ตกใจ ตัวชีวิตผมได้นะผมไม่ได้ที่วันมันเดี๋ยวผมไม่กลับมาไม่ได้เกมนี้หรอกอีกสามปีห้าปีกลับมาไม่ได้ตัวนะผมไม่เอาแค่นี้ผมชีวิตนี้สั้นประมาณประมาณประมาณ เจ็ดวัน เจ็ดวันวันสิบผมไม่มีประมาณก็อยู่แล้วจนต้องตื่นนะ ต้องตื่นนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมมาอยู่จุดนี้ได้ไงนะ จุดที่ XSHOT แม่งแจกของถาวรฟรีง่ายๆอ่ะ ผมไม่ได้จะว่าว่ามันไม่ดีนะเว้ย ผมว่ามันดีอ่ะ เพราะแต่ก่อนแม่งแบบของถาวรนี่แม่งแบบหายากมากเลยนะ อย่างเช่นมีดทองเนี่ยเท่าที่ผมจำได้คือ แบบต้องเก็บ dungeon ฟรีอ่ะ เออ แม่งแบบ แล้วก็มันหลอมสูงสุดแค่เก้าสิบวันเองมั้ง หรือสามร้อยหกสิบห้าวันวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ลืมหมดแล้ว คือนั้นแบบสูงสุดแล้วจริงๆของกิจกรรมแต่ละกิจกรรมของการหลอมอะไรอะ แต่อันนี้เขาแบบ อืม เขาเริ่มใจใจแล้วแบบของของถาวรเยอะมากนะ แต่แต่อย่างว่าคือ ทุกวันนี้ของถาวรมันมี มันมีไหม มันมีนะ แต่มันก็สู้ของเติมหรือของถาวรที่คนอื่นแม่งมีแรงกว่าเราไม่ได้ เพราะของถาวรแม่ง ก็มีแค่ประมาณเจ็ดทอง เจ็ดดาว เจ็ดดาว เอา เจ็ดดาวเลย มากสุดคือแปดดาว แปดจุดห้า ดาว แม่งยังไงคนส่วนมากแม่งก็มีอยู่แล้ว แล้วเราแม่งก็แพ้ แปดจุดห้า ดาว มันคือปืนทุกอย่างมัน skill มันเริ่มโกงเนาะ แปดดาวขึ้นไปคือ skill แม่งโกงแล้ว แปดจุดห้า ดาวเนี่ยแม่งโกงสัตว์เลย เอาจริงนะ อันนี้คือ ผมแม่งแบบ ผมเกลือขนาดนี้เลยวะ เปิดคิด เปิดคิดได้ สามสี่ กระบอกคือแม่งแบบ ไม่ ไม่รู้สึกว่าเราแม่ง lucky อ่ะ คือ ถ้า lucky จริงเราต้องเปิดได้ตัวนั้นนะ แต่ผมว่าแม่งแบบ ผมว่าแม่ง งมเข็มในมหาสมุทรอะ โอเค สิ่งที่จะออกบ่อยๆก็คือเป็นไซเบอร์ชิปแล้วก็ การโซ แล้วก็ไอตัวดอกไม้อ่ะ อ่า สตาร์สกายอะไรของมันเนี่ย แล้วก็คิดหนึ่งวัน สามวัน เนี่ย สามสิบวันก็ออกนะ กำลังจะบอกว่าคิดหนึ่ง หนึ่งวันแม่งอาจจะออกถี่มากกว่าอะไรเงี้ย เอ้ย พักยก นั่นมันเปิดได้จังเลยนะ กูไม่เห็นเปิดได้บ้างวันเนี้ย น่ะ มีสามร้อย <laughs> ผมได้คิดถาวรสองก็บอกแล้ว บอกแล้วแม่ง ไม่จำเป็นอ่ะ
ว้าว
อ่ะ มีสี่กระบอกละ แต่แต่อย่างว่ามันถามว่าคิดไม่จำเป็น มันไม่จำเป็นสำหรับผม แต่สำหรับคนที่เป็นแบบ สายฟรี ผม ผมว่าแม่งคนที่เล่นเกมเฮียเนี่ยมันต้องมีการเติมบ้างแหละ มึงสายฟรีไม่ได้หรอก ยกเว้นเป็นผู้เล่นหน้าใหม่มาลองเกม อันนี้ไอ้เพราะว่า แต่เนี่ยผมว่าแบบสำหรับผมนะ คือเราแบบ พอเราฟาร์มได้ไงใช่ป่ะ อีกอย่างหนึ่งสายฟรีฟาร์ม ฟาร์มโหมดนี้แม่งยากมากเลยนะ ไอหมูถั่วโหมดเคซี่อะไรเงี้ย เพราะ เพราะตอนแรกผมกะจะฟาร์มแบบไม่เติมแล้วเว้ย โหมดเนี้ย แม่งไม่ไหวเว้ย ผมแบบ ผมแบบยอมจ่าย จี พี ห้าพัน อ่ะ เพื่อไปซื้อระเบิด อ่า ไอ้ระเบิดเครื่องที่มาใหม่อ่ะ ห้าพัน วันเดียว ไม่ตายเว้ย เลยต้องเติมเพื่อเอากระทาฟาร์มนะฮะ อย่างนี้ไอ้กูเอาไปอยู่นะเราไม่ได้เพราะแม่งเปิดแต่ เอาไปไป น่าจะบอกเปอร์เซ็นต์เนาะว่าแบบ อ่า การที่เราจะสุ่มได้แม่งกี่เปอร์เซ็นต์จะได้คำนวณถูก โอกาสออกไม่น่าจะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มั้ง <laughs> แบบเปิดประมาณ หนึ่งพัน รอบ อาจจะโผล่ มาสักหนึ่งครั้งอะไรเงี้ย อืม คิดแม่งอาการอัตราออกไม่น่าจะประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย คิดถาวรอ่ะนะ รู้แหละ ต้องกด อี เอส ซี เว้ย โอ้ กูเพิ่งมาฉลาด สามสิบกล่องสุดท้าย ก็ยังว่ากด Enter ไม่ไปต้อง ต้องลอง อี เอส ซี โอ้โห หมด สรุปนะฮะ คิด หกร้อยสามสิบ กล่องนะฮะ ได้ประมาณ สามก็บอกผมเผลอลบคลิปถาวรไปหนึ่งอันมั้ง นะ อืม หกกล่อง ได้มาประมาณ สามถึงสี่ กระบอก หกร้อย หกร้อย อ่ะ ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ คิดถาวรการที่จะได้นะ ผมว่าครึ่งต่อครึ่ง ก็ผมว่ามีโอกาสเยอะอยู่นะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ที่ยากจริงคือ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ กุญแจ อืม กุญแจแม่งหายากสุดละ โอเค ก็เป็นว่าจบไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรา มาเจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไร เพราะคนกูก็ยิงไม่ได้ กูก็ไม่น่าจะโชว์ยิงเซียนได้นะฮะ ขอบคุณครับ